มันก็เลยแบบก่อเป็นขอบตาแดงๆนะทุกคนแต่ว่าป้าก็เปลี่ยนเรื่องคือลุงแบบแล้วเขาตัดผมใช่ไหมเขาตัดผมจะเหมือนทรงเหลือแบบเลยเขาตรงกลางตรงนี้ผมดำตรงกลางเขาตัดข้างๆออก
ด่วนล่าสุดป้าแตนเผยลุงพลแทบจะร้องไห้นะครับ เห็นสีหน้าขอบตาแดงนะครับน้ำตาจะไหลนะจึงต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที เพื่อให้ทางลุงพลนี่ได้ ผ่อนคลายสบายใจขึ้นว่าอย่างนั้น นะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อนะครับทุกท่านหลังจากที่ลุงพลเนี่ยครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำหรือเข้าไปอยู่ในคุกที่จังหวัดนครพนม นะครับ ก็ติดตามกันสักหน่อยเนาะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็กระแสก็ยังอยู่คนก็ยังอยากรู้อยู่ว่าเอ๊ะลุงพลเนี่ยอยู่ยังไงเป็นยังไงนะแต่เราไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมหรือว่าเข้าไปตรงนั้นได้ ก็เป็นคนที่ต้องลงชื่อไว้นะครับกับทางป้าแตนนะครับเขาให้ลงกี่คน5 คน 10 คนนะผมไม่รู้นะ นะแล้วผมก็ไม่เคยมีญาติแบบว่า ไป ติดคุกไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไม่มีความรู้ด้านนี้ นะแต่ว่าป้าแตนนะครับผมก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าความเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไงนะครับก่อนที่จะไปฟังคลิปเสียงป้าแตนแบบสั้นๆนะเดี๋ยวผมขยายความให้ฟังก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปมันจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนะครับพอไปถึงนะครับผมป้าแตนก็รีบเข้าไปดูลุงพลก่อนเลยนะครับผมว่าให้ลุงพลเนี่ย ให้ดูนะตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยว่า มีบาดแผลมี อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูจากข่าวอะไรเงี้ยหลายคนก็พูดวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะมีการรับน้องหรือเปล่านะครับเข้าไปแล้วจะโดนแบบนั้นโดนแบบนี้ นะครับ FC ก็ยิ่งเป็นห่วงใหญ่ก็ฝากความกับป้าแตนไปแล้วก็ให้ไปดู ป้าแตนดูแล้วก็บอกว่าสบายใจได้หายห่วงไม่เป็นตามที่ในข่าวอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วป้าแตนก็บอกว่าลุงพลอ้วนขึ้น นะครับขาวขึ้น นะในส่วนนี้นี่นะครับ อ้วนขึ้นนี่ก็อาจจะอยากจะสื่อสารว่าลุงพลก็กินอยู่นอนหลับ แบบสบายอะไรอย่างเงี้ยไม่เครียดไม่อะไรก็คงอยากจะสื่อสารนี้ออกมาก็เลยบอกว่าอ้วน ขาวขึ้นนะขาวขึ้นนี่ ก็แน่นอนว่าต้องขาวขึ้นเพราะว่ายังไม่โดนแดดนะไม่เหมือนกับที่อยู่ทุ่งนาเนาะเวลาอยู่ทุ่งนานี่ก็ อาจจะแบบว่าทำงานกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็อาจจะสบายขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ได้แบบว่าตากแดดตากลมอะไร นะครับ แล้วก็บอกว่ามีการตัดทรงผมใหม่นะครับแล้วก็ อธิบายให้ฟังว่าตัดยังไงก็เห็นว่าทางข้างนี้เกรียนไปเลยเหลือไว้แต่ข้างบน นะครับข้างนี้ หน้าก็เลยดูกลมขึ้นว่าอย่างนั้นกลมหรือเหลี่ยมผมก็จำไม่ได้ นะครับถ้าตัดแบบปุ๊บไปเลยมันจะกลมเลยก็บอกว่ากลมขึ้นขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผม ป้าแตนก็อธิบายไปเน้นย้ำให้ฟังว่าผิวพรรณของลุงพลนี่ดีขึ้น นะครับ ผุดผ่องเลยแหละ ก็แสดงว่ายังอยู่สบาย นะครับอันนี้ผมตีความเองนะก็คงอยู่สบายถ้าบอกว่าผิวพรรณผุดผ่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะที่สำคัญนะครับผม FC นี่เป็นห่วงมากนะครับจากการดูข่าวนั่นแหละนะครับก็เป็นห่วงมากๆเลยก็เลยฝากความไปกับป้าแตนอย่างที่บอกไปนะครับก็ให้ไปถามเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับ การเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะเก็บก้ม มีจังหวะเก็บ มีจังหวะก้มเก็บสบู่อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรทำนองนี้นะครับมันมีหรือเปล่าเหตุการณ์นี้ก็คงจะถามกันมาก็คงไม่มีแหละถ้ามีก็คงมาเล่าแล้วนะครับก็คงไม่มีเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอน แล้วก็บอกกับทาง FC ว่าไม่ต้องเป็นห่วงทางลุงพลเพราะว่าลุงพลนี่สามารถอยู่กับ คนอื่นได้นะครับเข้ากับคนอื่นได้ นะครับก็ให้ FC นี่สบายใจ นะ แล้วก็เห็นว่า ให้ อะไรนะให้ซื้อมาม่านะครับซื้อมาม่าไปเยอะๆหน่อยลุงพลบอกนะที่ซื้อไปเยอะก็เพราะว่า เผื่อได้แบบให้คนที่อยู่ข้างในนะครับผมได้กินด้วยก็คือแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยแบ่งเขาอะไรประมาณนี้เขาแบบอาจจะลำบากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ดีนะอันนี้ผมก็ว่าดีนะคือเราก็ ต้องผูกมิตรไว้อะนะ <laughs> มีมิตรก็ดีกว่ามีศัตรูเพราะว่าผมก็เคยดูหนังที่แบบมันเกี่ยวกับคนติดคุกนะครับทุกท่านดูหนังมานะ มันเราก็ต้องแบบมีมิตรนะครับมีมิตรดีกว่ามีศัตรูฉะนั้นแล้วเราเข้าไปอยู่ใหม่แล้วเราก็ต้องทำตัวให้ดี นะครับถ้าทำตัวไม่ดีก็อาจจะโดนกลั่นแกล้งหรือโดนอะไรได้อันนี้ผมก็วิเคราะห์นะจากการดูภาพยนตร์ดูหนังอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายป้าแตนก็ บอกกับลุงพลไว้ว่าให้เขียนจดหมายไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขียนจดหมายเพื่อที่จะมาอัปเดตความเป็นอยู่ของลุงพลที่อยู่ข้างในว่าเป็นยังไงก็จะมาอ่านให้กับ FC ฟัง อันนี้ผมว่าก็ดีนะมีการอัปเดตข่าว FC เขาก็อยากรู้อยู่แล้วนะครับ ลุงพลก็จะได้แบบดูไม่เงียบไปนะครับก็จะได้ทราบข่าวอยู่ตลอด FC ก็จะมีการติดตามอยู่เรื่อยๆนะทีนี้นะก็จะติดตามมันไปแต่จะเหลือเยอะเหลือมากเหลือน้อยก็อยู่กับความเหนียวแน่นของ FC นะครับ ก็เราก็ได้ติดตามข่าวด้วย <laughs> ก็อยากเผือก เรื่องชาวบ้านนี่เผือกจริงๆเราบอกงี้เราก็อยากรู้นะว่า โดนไปขนาดนี้นี่นะครับ26 ปีนะเขาชิลเลยเหรอเขาไม่เครียดเลยเหรอทำไมเขาแบบ สบายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าเป็นเราเราเครียดนะทุกท่านนะ ผมไปเป็นผมผมก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะเอาจริง จะบอกว่าไม่เครียดเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นผมนะ แต่เขาก็อาจจะเตรียมตัวมาดีหรือเปล่าเราก็เลยแบบเขาก็เลยแบบสบายๆ แล้วอีกอย่างสำคัญเลยสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องมีเงินน่ะ มีเงินมีตังอะไรอย่างเงี้ย นะครับถ้าไม่มีก็ลำบาก นะครับ เอาก็ไปฟังทางป้าแตนแล้วกันนะครับทุกท่านแล้วก็ตัดจบเลย นะครับ ก็ฟังดูนะฟังดูเราก็จะได้แบบอ๋ออ๋ออ๋อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะได้ไม่ตกข่าวนะครับเผื่อมีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคครับไปฟังกันเลย
มันก็เลยแบบก่อเป็นขอบตาแดงๆนะทุกคนแต่ว่าป้าก็เปลี่ยนเรื่องคุยแล้วลุงก็โอเคนะผ่อนคลายไปแล้วก็ หลายคนถามเป็นห่วงแบบลุงเขาได้ข่าวนะป้าก็ดูตามเนื้อตามตัวลุงไม่มีแผลอะไรทุกคนไม่มีแผลอะไรแล้วก็ คือป้าเข้าไปป้าดูปั๊บเลย <laughs> ป้าเข้าไปป้าดูปั๊บเลยลุงมีแผลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ลุงอ้วนขึ้น อ้วนและขาวคือไม่กี่วันอ่ะ คือลุงแบบแล้วเขาตัดผมใช่ไหมเขาตัดผมจะเหมือนทรงเหลือไปเลยเขาตรงกลางตรงนี้ผมดำตรงกลางเขาตัดข้างๆออกข้างๆออกนะลุงก็เลยดูยิ่งดูหน้ากลมเข้าไปแต่ว่าลุงหน้าใสและขาวด้วย <laughs> ขาวกว่าเดิมอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ออกแดดทำงานนะ ก็เลยแบบ ดูขาวขึ้นนะ แล้วก็ ผิวพรรณสดใสดีนะทุกคนก็แม่ๆจะได้หายเป็นห่วงนะ ก็หลายคนดูข่าวสารพัดสารเพมานะคะทุกคนป้าก็บอกแม่ FC ไว้ใจได้นะวันนี้ป้าไปเห็นกับตาแล้วนะคะลุงก็คือไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีอะไรก็คืออยู่กับคนอื่นได้อยู่กับคนอื่นได้นะแล้วก็สั่งป้าบอกว่าให้ซื้อมาม่าเยอะหน่อยเพราะว่าคนที่มาด้วยกันเนี่ยบางที ญาติเขาแบบไม่อาจจะแบบไม่ได้มาเยี่ยมไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบ่งเขากินอะไรประมาณเนี้ยป้าก็เลยสั่งให้ลุงไป3 ลังเลย3 ลัง3 ลังก็บอกให้ลุงก็บอกว่าลูกก็เขียนจดหมายอยู่นะอะไรเงี้ยให้แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เอาให้ทุกคนป้าก็บอกลุงลูกก็ฝากบอกว่าพ่อสู้ๆนะแล้วก็ ให้กำลังใจพ่ออะไรเงี้ย ทีเนี้ย ไอ้ ป้าก็บอกลุงอยู่ว่า ลุงข้างในเนี่ยนะเพราะว่าวันนี้ป้าก็เขาจะมีติ๊กให้ซื้อใช่ไหมซื้อกระดาษเขียนจดหมายซื้อสแตมป์แล้วก็ ซองจดหมายถ้าลุงอยากจะเขียนจดหมายก็ลุงก็เขียนมาจะได้อ่านให้แม่ FC ได้สบายใจ เวลาลุงเขียนมาลุงก็เขียนมาถึง FC เลยเดี๋ยวป้าจะเอามาอ่านให้แบบนี้เพราะเขาให้เขียนจดหมายได้ทุกคนให้เขียนจดหมายได้